สวัสดีครับ เออีสานในกรุงครับวันนี้หาอยู่หากินแบบเออีสานในกรุงคือเรา วันนี้มาคลองพร้าวนะครับ คือ ที่แรกว่าจะไปบ่อร้างโอ้โหคนหลายแฮงก็เลย เปลี่ยนครับลองลองมานี่เบิ่ง แต่ว่าสวะหลายแฮงไหม สิปลาสิเข้าบ่ เนี่ยทางปลามาน้อยเดียวนึง เดี๋ยวมาลองเบิ่งครับว่าสิมีโตบ่มื้อนี้ ไม้ ไม้ก็เดี๋ยวผมสิปักหมุดไว้ให้นะถ้าปลาเข้า เดี๋ยวสิปักหมุดไว้ให้ มันมีทางลง มันหกไหม ทางลงจักอยู่ไสเนี่ยแต่ว่าหม้องสะพานน่ะ น่าจะเป็นไม้ดังเขาเจ้าครับเต็มแล้วตอนนี้เต็มหมดแล้วเดี๋ยวมาลงเบ็ดเลยครับมื้อนี้เราสิใส่เป็นมันหมูนะครับ นี่ ใส่เป็นมันหมู เพราะว่า มีมันหมู <laughs> บ่ได้เม็ดโฟมเบิดแล้วครับก็เลยต้องใส่มันหมูบ่ได้ไปซื้อ บ่อร้างคนหลายบ่โอ้ย ขนาดเอามาสวยๆแต่เช้าสวยๆยังบ่รอดนะครับคนเต็มเบิด เดี๋ยวสิลองลงไม้แรกเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดโอ้สวะคือหลายแล้ววะ สวะหลายไหม ตีได้คันหนึ่งสองคันนี่ละนี่ เดี๋ยวลองเบิ่ง ถ้าบ่อันนี้เราก็ค่อยว่ากันใหม่นะครับ มารอเบิ่งเลยเดี๋ยวลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลงไปสี่หลัง สวะสวะหลายแฮงของมันโอ้ย บ่ได้มาตกปลาคลองแบบนี้โดนแล้วนะครับ เดี๋ยวเบิ่งมื้อนี้สิมีโตบ่ ยังเงียบๆอยู่นะครับเพราะ บ่คือปลาที่เราไปเนาะปลาที่เราไปยัง ไอ้บ่อที่เราไปอะส่วนมากยังมีแบบต๊อกๆแต๊กๆอยู่ อันนี้หน้าใหม่นะครับมาลงหน้าใหม่เลย เปิดหมายใหม่เลยครับนี่ เดี๋ยวสวยๆมาเบิ่งก่อนครับว่า สิแดดร้อนบ่ เดี๋ยวมื้อนี้เรามาบอมเหยื่อไว้ก่อนนะครับ ถ้าไผสินำมาก็เดี๋ยวผมสิปักหมุดไว้มื้อนี้สิมาบอมเหยื่อไว้ให้ ลองกันมันต้องตื้อๆแล้ว พูดตอนนี้ครับสู้สวะบ่ได้ <laughs> สวะหลายแฮง อืมตามที่ น้าเพิ่นมานะครับน้า เรามาตามรอยชื่อหยังวะจำชื่อเลาบ่ได้ ก็เลยลองมาเบิ่งนะครับ เพิ่นมาก็ก็บ่ได้ปลาบ่เข้า ปลาอ้อนบ่บ่อนนะครับแต่ว่าหั้นบ่เข้า สู้สวะบ่ได้ครับ สวะมาแบบหลายแรง ตีไกลตีใกล้ก็บ่ได้ครับ แล้วก็พื้นข้างล่างนี่เป็นโพรงหญ้าเต็มเลย เฮ็ดหยังบ่ได้เลย คือมีแต่มีแต่หญ้าข้างล่างอะ พู้นปลา ปลาว่อนนี่โอ้ ปลาว่อนแต่ว่ามันมากินเบ็ด สิลอยลองผูกทุ่นลอยเบิ่งบ่ ทุ่นลอยก็สวะอีก สู้สวะบ่ได้อีกครับ ทุ่นลอย โอ้ สวะเอาไปกินเบิดเลย สวะหลายแรง เดี๋ยวมาเบิ่งจักคราวครับสิเป็นจั่งใด ลงอีกจักสองสามไม้ ถ้าบ่คือก็สองสามไม้เราก็สิสรุปนะครับว่าคลองพร้าวปลาเข้าบ่ โอ้โห ปลาขึ้นแล้วแต่มากินเบ็ด หอยเงี่ยนี่บ่วะ เดี๋ยวรอลุ้นนำกันครับ เงียบอยู่นะครับ เงียบแรง น้ำมันไหลของปลาไอ้เหี้ยมันหล่อนเลย ส่งงานคลองชวดพร้าว ถ้าผู้ใดสิมาช่วงนี้ก็ บ่เป็นตามานะครับ สวะหลายปลาบ่เข้า ปลาบ่อนปลาบ่เข้า ถ้ามาก็สิสะพานครับหม้องหม้องปลาสิเข้าอยู่ข้าง ทางเข้ามาเป็นสะพานนะคน ถือกระชัง เป็นทีมงานส่งแห้ง บ่เข้า ลุยน้ำ ทางเข้าเละ แล้วก็น้ำบ่ค่อยดีปานใด น้ำบ่ค่อยดีปานใด นี่ทางเข้า ย่างเข้ามา คือเรือมาชนครับ โค้ง หม้องเขา หม้องนี้เป็น สนามกอล์ฟ ไม่ผ่านนะครับ ตัวนี้เป็นทางที่เขาลัดเลาะไปหมู่บ้านครับ ลัดเลาะสนามกอล์ฟ โอ้ คือ แต่ว่าตาเลาแนะนำให้ไปพู้นครับ ไปตกฝั่งพู้น เลาบอกว่า ฝั่งพู้นมันค่อยมีสะพานให้ตกเลาว่า ปลาอาจจะเข้าดีก็ได้ แต่ว่าหม้องกินก็คือหม้องสะพานอยู่ทางหลังนะครับ แต่ว่าคนนั่งเต็มแล้ว บ่ได้นั่งหรอกเขามานอนเฝ้า เขามานอนเฝ้าอยู่เบิดคืน ไม้ดีดีครับ เรียบคลองพร้าวนะครับมื้อนี้คือบ่ได้บ่เห็นโตเลยนะครับ แต่ว่าเห็นปลาพร้อม พ่อใหญ่นั่นเลาก็ว่า ปลามันบ่เข้าเลาว่าเลาบอกอยู่ย่างไปก็เลยไปลองเบิ่งซื่อครับ สรุปว่าบ่เข้าแม่นความเลาว่าอีหลี โอเคครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับสำหรับคลิปคลองชวดพร้าวนะครับ เส้นเดียวกันกับคลองเอ่อเส้นเดียวกันกับไอ้บ่อร้างนะครับ แค่เลยมาอีกหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวมีโอกาสมาลองไหมครับ เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ บาย